ถามว่าให้เท่าไหร่นะครับ ถามว่าให้เท่าไหร่นะครับ ใครก็ไม่ยอมบอกหรอกครับ เพราะใครๆก็อยากซื้อถูกถูกไหมครับ ส่วนเพื่อนๆที่อยากขายก็อยากขายแพงนะครับ เป็นปัญหาที่ไม่จบไม่สิ้นกันสักทีนะครับ ไม่เกิดการซื้อกันขายกันง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตรงไปตรงมานะครับ ซื้อขายกันง่าย ๆนะครับ ผู้อยากจะขายต้องบอกราคากันก่อนสิครับว่าเรามีที่ดินเรามีบ้านหรือเรามีเหรียญเนี้ยเราอยากขายที่เท่าไหร่ครับ เราอยากขายที่เท่าไหร่นะครับ คือคนขายไม่บอกราคา คนซื้อเขาก็อยากซื้อของถูกถูกไหมฮะ แต่เมื่อคนขายประกาศราคาไปแล้วนะครับ เสนอราคาไปแล้วนะครับ คนซื้อเขาก็จะมาต่อรองว่าเฮ้ยเท่านี้เท่านี้เท่านี้ได้ไหมนะครับอ่ะเอาเป็นว่าง่ายๆเลยนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะขายนะครับ ก็สามารถเสนอราคามาใต้คลิปนี้เลยนะครับ ว่าอยากขายเหรียญนี้ราคาเท่าไหร่ครับ อยากขายเหรียญนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ส่วนพอเราคนซื้อเห็นถูกใจราคาเขาจะมีการต่อรองกันเล็ก ๆ น้อยๆก็ว่ากันไปนะครับ ว่าเขาจะต่อเท่านั้นเท่านี้นะครับติก็จะเป็นตัวกลางให้นะครับ มาประกาศให้นะครับ มาประกาศให้ทุกท่านนะครับ แต่ถ้าท่านใดไม่มั่นใจมาดูราคากลางกันก่อนได้ครับ ราคากลางเด็กประกาศไว้ตรงนี้นะครับ และอย่าลืมนะครับมาลงประกาศราคากันบ้างว่าเราจะขายเท่าไหร่นะครับ จะได้มีคนสนใจอยากซื้อนะครับ